สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบต้นไม้กันทุกคนเลยนะคะ และในคลิปวิดีโอนี้มะลิจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับต้นเทียนมหาลาภกันค่ะ ต้นเทียนมหาลาภหรือว่าต้นเทียนนำโชค เป็นพืชที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ที่เจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ และถือว่าเป็นไม้มงคลที่ปลูกและดูแลง่ายอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้โชคให้ลาภ และนิยมปลูกไว้ในร้านค้า ในบ้านหรือว่าในคอนโด และในปัจจุบันนี้ต้นเทียนมหาลาภถือเป็นไม้ประดับที่พบได้ทั่วไป และมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ ลักษณะของต้นเทียนมหาลาภนะคะ จะเป็นไม้ทรงพุ่ม สูงได้ถึง สามถึงสี่ เมตร และนับเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในแสงแดดรำไร และลักษณะของลำต้นนั้นจะเป็นสีม่วง ส่วนลำต้นที่แก่นะคะ จะเป็นสีม่วงอมขาว และเมื่อโตเต็มที่จะมีเนื้อเป็นไม้ใบค่ะ ส่วนลักษณะใบของต้นเทียนมหาลาภ ใบของต้นเทียนจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว โดยใบอ่อนบริเวณปลายยอดจะมีสีม่วงอ่อนอมแดง เหมือนกับเทียนพรรษาที่กำลังถูกจุดให้ติดไฟเพื่อให้แสงสว่าง และใบที่แก่นั้นจะมีสีเขียวเข้มปนม่วง ส่วนใบที่แก่เต็มที่นะคะ จะมีสีเหลืองออกน้ำตาล และค่อยๆตายจากปลายใบไปถึงก้านใบค่ะ และในด้านความเชื่อของต้นเทียนมหาลาภนะคะ คนไทยโบราณจะเชื่อกันว่าการปลูกต้นเทียนมหาลาภไว้ จะเป็นการสร้างความสว่างโชติช่วงที่เปรียบเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่ที่ค้าขายในค่ำคืนที่มืดสนิท แต่ยังได้รับแสงสว่างจากต้นเทียนมหาลาภที่สาดส่องจนสร้างความโดดเด่น ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นเทียนมหาลาภไว้ จะไม่อับจนหนทางทำมาหากิน และยังช่วยเสริมโชคลาภและเสริมฮวงจุ้ยในบ้านได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเรามาฟังประโยชน์และสรรพคุณต่างๆของต้นเทียนมหาลาภกันนะคะ และประโยชน์ของต้นเทียนมหาลาภอันดับแรกเลยนะคะ เราสามารถนำใบของต้นเทียนไปใช้ประกอบงานพิธีมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ เป็นต้นค่ะ สอง ใบของต้นเทียนมหาลาภสามารถนำมาห่ออาหารหรือว่าห่อขนมได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นอกจากต้นเทียนมหาลาภจะเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงาม และสามารถปลูกในบ้านหรือคอนโดได้แล้ว ตามความเชื่อนั้น ต้นเทียนมหาลาภถือเป็นไม้มงคลที่คนไทยเชื่อกันว่า จะนำพาความโชคดี มีลาภ มีเงินมีทองเข้ามาในบ้านค่ะ สำหรับวิธีการปลูกหรือว่าการขยายพันธุ์ต้นเทียนมหาลาภเราสามารถขยายพันธุ์ได้ในสองวิธีนะคะ วิธีแรกจะเป็นการตัดเอาลำต้นแก่ไปปักชำในถุง หรือวิธีที่สองทำการตัดกิ่งแล้วนำไปปักชำในน้ำแล้วพอมีรากค่อยนำมาปลูกลงกระถางค่ะ และดินที่ใช้ปลูกต้นเทียนมหาลาภนะคะ ควรใช้ดินร่วนที่อุดมสมบูรณ์ มีอินทรีย์วัตถุ และระบายน้ำได้ดี เมื่อปลูกต้นเทียนมหาลาภลงในกระถางเสร็จแล้ว ให้รดน้ำและนำไปวางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับต้นเทียนมหาลาภที่มะลิได้นำเอามาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้สาระความรู้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมอยู่ไม่มากก็น้อย คงพอที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกปลูกต้นเทียนมหาลาภกันได้นะคะ และวันนี้มะลิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ได้ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ